สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @rich-rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนวันนี้ต้องยอมรับว่าฟุตบอลไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีฟุตบอลลีกของอียิปต์นะครับที่ยังพอจะให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้เลยนะครับไปเริ่มที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งกันก่อนนะครับแอสวานครับเปิดบ้านเจอกับเอลกัวนาแอสวานมี6คะแนนนะครับจากการชนะ2แพ้1เกมล่าสุดบุกแพ้เอลมาสลีมา0-3นะครับตัวหลักมีอาเมดเอลซากิรีข้างหน้าเป็นฮานีโรชิดีนะครับฝั่งของเอลกัวนามี5คะแนน ก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอลอิสไมลีมา 2-1 นะครับมีอิสลามโรชดีกับวอเตอร์บีวันยาเป็นตัวที่เด็ด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่เสมอกัน 1-1 ที่สนามแห่งนี้นะครับก่อนเกมเขายกให้ใกล้เคียงสูสีกันมากนะครับเอาง่ายๆว่าบ้านเป็นบอลแบบออกได้3หน้าครับผมยังชอบไปที่เจ้าถิ่นอย่างแอสวานนะครับมองว่าเกมนี้เล่นในบ้านครับดูแล้วไม่แพ้ไปอย่างน้อยแน่ครับลุ้นถึงเบียดชนะได้นะครับ ขยับไปที่เวลา4ทุ่มครับกาเซลเปิดบ้านเจอกับทาราเอลเจส กาเซลเนี่ยมีอยู่2คะแนนครับเกมล่าสุดบุกเสมอ NP มา 1-1 นะครับมีอาเมดฮัตซันหน้าเป้าเป็นเอดูโมเสสเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของทาราเอลเจสนะครับมีแค่แต้มเดียวครับจากการเสมอ1แพ้2นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเมอร์สมากาซ่ามา 1-2 นะครับมีนาเซอร์แมนซี่กับอาเมอร์กาเมาเป็นตัวที่เด็ด head to head ที่เจอกันเนี่ยปรากฏว่าทีมเยือนครับเอลเจสไม่เคยแพ้กาเซลเลยนะครับก่อนเกมเขายกให้ เอลเจสบุกมาเหนือกว่าในการบุกมาเยือนนะครับคือผมมองว่าแม้ว่าสถิติอาจจะดูดีกว่าครับแต่ว่าเกมนี้มาเยือนนะครับแถมกาเซลนี่มาเล่นในบ้านเป็นเกมแรกเพราะว่า3นัดก่อนอันนี้เล่นเยือนมาตลอดนะครับผมชอบที่เจ้าถิ่นนะครับกาเซลเล่นในบ้านครับดูแล้วไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้นะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเอลอิสไมลี่เปิดบ้านเจอกับ NBESC นะครับเอลอิสไมลี่มี2คะแนนจากการเสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดบุกแพ้เอลกัวน่ามา 1-2 นะครับโมฮัมเหม็ดเอลชามีฟาเรดดินเบนยูเซฟเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของ NBE ก็มีอยู่4แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอลฮาบี้มา 3-0 นะครับโมฮัมเหม็ดบาซูนี่กับอาเมดอาลีเป็นตัวที่เด็ดนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับก่อนเกมเขายกให้เอลอิสไมลี่เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมต้องชอบไปที่ NBESC นะครับนี่เป็นทีมธนาคารของฟุตบอลของอียิปต์เขานะครับดูแล้วเป็นทีมทุนหนาทีเดียวครับวัดใจครับ NBE บุกมาไม่แพ้อย่างน้อยได้ในคืนวันนี้นะครับ สรุป3ทีมครับก็ชอบไปที่ แอสวาน กาเซลและ NBESC นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับรายละเอียดของเรา @rich-rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ